ไม่ต้องให้ช่วย เลื่อยให้หมดเลย แคบด้วย ขึ้นที่สูงกันแป๊บนึง ไม่มี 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 สารไม่มี นั่นอยู่ฝั่งนู้น ไม่มี ไม่มี บูนอยู่อีก เจอละ บูนไป บูนไปเลย บูนไปเลย จุกได้จุกไป จุกได้จุกไป ติดไม้เฉย ลงไม้ดิ ลงไม้ ลงไม้ ลงไม้เร็ว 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 ไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้ส่องไฟใส่ไม่ใช่เหรอ วิ่งยาวมานี่ ไปนู่น มันมีอีกตัวนึงอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวหาตัว ไปไหนแล้ว ไม่อยู่แล้ว สวัสดี ไม่ไรเหรอ มาดิ มาช่วยไหม มีคนช่วยไหม รอคนช่วยอยู่ จึ๊บ โดดหน้าต่าง ไม่โดด จริงนะกระโดดไป เฮ้ย มีออร่าวะ มีคนมีออร่า ทำไมมีออร่า ไม่มีคนช่วยเหรอ มีออร่า มันมีออร่าตาไอ้ตีนเมื่อกี้ มีไหน อ๋อ นี่ไง อ่า มีคนไปช่วยละ เห็นละ เห็นออร่าละ คาริบาวก็ให้ช่วยแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ช่วย อะไรช่วยแล้ว สวย จะเลื่อยคนช่วย ขอเลือกคนช่วยหน่อย ขอเลือกคนช่วยหน่อย มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว นั่นแหละ เร็วเร็วเร็วช่วยช่วยหน่อย ลงไม้หน่อยลงไม้หน่อย ไม่โดนเฉย โดนหน้าต่างอีกทีโดนหน้าต่างอีกทีโดนหน้าต่างอีกที ไม่โดนอีก มาช่วยเร็วมาช่วยเร็วเร็ว แค่บูนอย่างเดียวแล้วไง ทืบแม่ ช่วยเร็วช่วยเร็วนั่นแหละช่วยเลยสวยสวยสวย ไม่ช่วยล่ะไม่ช่วยเรามาช่วยเร็วเร็วเร็ว เร็ว ล้มไปสิ ห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วยสวยๆ แขวนในสุดเลย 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 โอ้เครื่องข้างใกล้ๆเสร็จ โน่นนู่น อะไร เห็นออร่าพอดีไม่เกี่ยว ไม่ได้แซมเห็นออร่าพอดี มาแขวนนะเพื่อนมาแทงหลังมา ไม่แทง ในสุดมันขึ้นแล้วเพื่อนอ้าวไปเลย ไหนหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ติด ข้างนั้นก็มีนะลงไปช่วยหน่อย ไม่มีออร่า อ่ะมีไม่มีไม่มีมันเดินผ่าน ไม่มียังไม่มียังไม่มี เอาเดินแถวแถวนี้ก่อน ล่อไปล่อมเข้าไปล่อมเข้าไป อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ลากเข้าไปหน่อยดีเข้าไปดิ ไปยังมีคนไม่มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้วมีออร่าตัวหนึ่ง เอาไม่ไป เอาไปนู่น นี่อยู่ไกล อ่ะไปก่อนหนึ่งที ทันไหมช่วยทันไหมช่วยทันไหมช่วยทันไหม ต้องลงไปช่วยแล้วนะ ไม่ลงมาช่วย ดูหนึ่งคน ดูสองคน ไม่ลงมาช่วยด้วย อะไรวะ ก็มันล้มอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่า กระทืบไปเลย มันเจ็บ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง นี่ไง ได้ยินเสียงแถวนี้เฉย ของซ้ายมา เพื่อนอยู่ซ้ายตัวหนึ่งนะอย่าลืมซะละ วิ่งออกซ้ายออกขวาวิ่งออกซ้ายออกขวาวิ่งซ้ายออกขวา ไม่เป็นไรเสร็จช่างมัน เสร็จช่างมัน เพราะมันมีเครื่องนี้อยู่เครื่องหนึ่งที่เห็นว่าแวบ เอาเสร็จเฉยเอา เสร็จเฉย ไม่ทันเครื่องนู้นนะ ไม่ทันแฮะ แล้วไงย่อทำไม ย่อทำไม ยังไงก็ไม่ล้มมันนะจริงๆอ่ะ ลงช่วยได้ด้วยซ้ำตอนนี้คาราบาวแม่งจะเลื่อยใส่มันไม่ล้มนะเห็นไหมเมื่อกี้ คุณน่าจะเห็น ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น เอาไปส่งประตูให้ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น แต้มน้อยไม่ต้องห่วงกะมาซ้ำ รอดรอดสองไป ไอคนที่ส่งไฟโดนดีเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย